แขกผู้มีเกียรติ คณาจารย์ ท่านผู้ปกครอง และบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ได้พร้อมกันณห้องประชุมเตือนใจขันติสิทธิ์ ห้องพิธีแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ประจำปีการศึกษา 2557 แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวศิริการแรงกสิกร หัวหน้ากลุ่มงานกิจกรรมนักศึกษา และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม กลุ่มพัฒนานักศึกษา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ ขออนุญาตทำเป็นพิธีกรในพิธีแสดงความยินดี แก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ประจำปีการศึกษา 2557 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ค่ะ ขณะนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย รับฟังคำกล่าวรายงานบนเวที และขอเรียนเชิญ รองผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ อาจารย์ราตรีเที่ยงจิต กล่าวรายงาน และอ่านรายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับเกียรติบัตรและรางวัลต่างๆค่ะ
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี อาจารย์เกษร คงแขม ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ กรุณามอบใบรายงานผลการเรียน รางวัล และเกียรติบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาที่มีผลการเรียนและการปฏิบัติงานดีเด่น และให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาด้วย ขอกราบเรียนเชิญค่ะ รายนามผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ประจำปีการศึกษา 2557 ที่เข้ารับเกียรติบัตรและรางวัล จำนวน 139 คนดังนี้ นางสาวสิริพร กอไทยสงฆ์ นางสาวสุรัตนาประภัสสร นางสาวมยุรีมงคลดี นางสาวสายทานคลังประโคน นางสาวอมรพันธ์เอี้ยงกูล
ข้าพเจ้า นางสาว ขอปฏิญาณต่อพระรัตนตรัย และต่อที่ประชุมนี้ว่า ข้าพเจ้า จะใช้ความรู้ความสามารถ ซึ่งได้รับประสิทธิ์ประสาทจากสถาบันแห่งนี้ ไปประกอบอาชีพแต่ในทางที่เป็นคุณ เพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ทั้งปวง ข้าพเจ้า จะดำเนินชีวิตอยู่ในหลักศีลธรรมอันดี ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบในการงานที่ได้รับมอบหมายให้ และศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อเชิดชูวิทยาฐานะของวิชาชีพให้เด่นขึ้น ข้าพเจ้า จะเป็นผู้วางใจได้ ในเรื่องส่วนตัว และความลับของครอบครัว ของผู้ที่อยู่ในความอารักขาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะเสียสละและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมตลอดไป
อันความกรุณา ปราณี
จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สู่ลาลัยสู่แดนดิน ข้อความนี้องค์พระธีระราชเจ้า พระโปรดเกล้าประทานให้ใจ ทวิน ใช้คุณค่ากรุณาไว้ อาจิน ดังวาริน จากฟ้าสู่สากล อันพวกเรา นักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแผ่พิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย อันพวกเรา นักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแผ่พิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย
เมื่อสำเร็จการศึกษาออกไปแล้ว ขอให้ทุกคนระลึกถึงสถาบันการศึกษาแห่งนี้ คณาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ตลอดจนผู้ป่วยที่ได้สละร่างกายเพื่อสร้างบัณฑิตพยาบาลวิชาชีพการพยาบาล เป็นวิชาชีพที่มีคุณค่าในการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ ด้วยความเสียสละอดทน มีวินัย มีเมตตา มีความกรุณา เป็นวิชาชีพที่สร้างบุญสร้างกุศลได้ตลอดเวลา ครูขอให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน จงภูมิใจในวิชาชีพของตน และมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน เป็นผู้มีความรู้ ใฝ่รู้ มีวิจารณญาณในการแก้ไขปัญหา มีความเข้าใจมนุษย์ มีทัศนคติที่ดีต่อการให้บริการสุขภาพ ในสถานบริการสุขภาพของชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และหวังอย่างยิ่งว่า สิ่งที่วิทยาลัยได้ปลูกฝัง อบรมสั่งสอน ในเรื่องต่างๆ รวมทั้งองค์ความรู้ ก็คงจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้รับบริการหรือประชาชนไทยอย่างสูงสุด ในโอกาสนี้ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและที่ทุกคนนับถือเคารพบูชา ช่วยดลบันดาลให้พวกเรามีความสุข มีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน
ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านประธานในพิธีท่านอาจารย์เกษรคงแขมนะคะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์
ถิ่นนี้ที่เราได้มาพวกพัน นครสวรรค์ดินแดนแห่งทานน้ำใจ ปิงวังยมนานรวมทานไหลไป เกิดเป็นสายน้ำใหญ่แม่เจ้าพระยา
ถิ่นนี้ที่เรามวลพยาบาล นครสวรรค์ดินแดนที่เราก้าวมา เรียนรู้ฝึกฝนด้วยความศรัทธา ด้วยกรุณาช่วยเหลือแก่ผู้ทุกคน
สวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์
นครสวรรค์
เป็นสถาบันพยาบาลผลิตผล
ผลิตผล
บนเส้นทางสีขาวเพื่อมวลชน
เพื่อมวลชน
ให้น้ำใจดังหยาดฝนชะลมดิน
ฉลอม
ถิ่นนี้ด้วยแรงศรัทธาแบ่งปัน
นครสวรรค์ร้อยใจพ้องเราทั่วถิ่น ชุดขาวบริสุทธิ์ดุจดังวาริน รักคุณค่ารักถิ่นเราพยาบาล